ที่นี่ vlog พี พี หนึ่งสองห้า ก็กลับมาอีกครั้งกับคิวของ First ในเดือนมกราคมหลังจากปีหลังจากที่อาทิตย์ก่อนทำเทปปีใหม่เป็น stop motion เล็กๆไป แล้วก็มีเพื่อนๆ vlog ชาว vlog ของเราเกมจ็อบเม่นก็มาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆกันแล้วเรียบร้อยทุกคนก็เทปนี้ก็ จะปีใหม่ต่อก็ กระไรอยู่ว่าแต่คนอื่นตอนนี้ปีใหม่ทำอะไรกันบ้างครับ สำหรับเฟิร์สนี่ก็อยู่แต่บ้าน เล่นเกมนั่งอ่านนิยายญี่ปุ่นไปเรื่อย ภาษาอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วทำมหาลัยก็คนหนึ่งก็ไม่อยู่กัน เอาล่ะหลังจากเทป ปีใหม่สั้นมากค่อนข้างอู้ครั้งนี้ก็เลิกอู้นิดนึง ก็จะมา review boardgame ต่อ สำหรับคิวนี้ก็ได้อย่างที่เห็นไปตอน Opening ก็มีรถไฟพูดถึงรถไฟก็ต้องพูดถึงเกม sitting ducks gallery ไม่ใช่แล้วพูดถึงเกมรถไฟก็ต้องเกมนี้ครับ Ticket to Ride เกม Ticket to Ride เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วแล้วก็ในปีเดียวกันปี สองพันสี่ เนี่ยก็ได้รางวัลเกมแห่งปี Spiel des Jahres เป็นเกียรติยศยิ่งใหญ่ของนักออกแบบ boardgame เกมนี้ Ticket to Ride เป็นเกมสำหรับ สามถึงห้า คนใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบห้า นาที ชั่วโมงหนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเกมขนาดกลางเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่กดง่ายก็ประกอบกับเป็นเกมครอบครัวเป็นเกม gateway ก็คือสำหรับนักเล่นเกมใหม่แต่ว่าก็จะมี moment ที่แกล้งกันแบบว่าตัดเพื่อนได้นิดนึงก็ระวังไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าแล้วก็มาดูของในกล่องกัน อ้าวมีแต่ฝา เกมนี้อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับจะมีรถไฟทั้งหมดห้าสี อย่างที่เห็นไปในตอนต้นก็แต่ละสีจะมีทั้งหมดสี่สิบห้าขบวน จะมีการ์ดอันนี้ที่เราเรียกว่าการ์ด ticket เป็นการ์ดเป้าหมายเพื่อบอกว่าให้เราเดินทางจากที่ไหนไปไหนเช่นนิวยอร์กให้ไปจากแคนแวนคูเวอร์ไปซานตาเฟ่ ซานฟรานซิสโกไปแอตแลนตาก็จะมีคะแนนว่าถ้าเกิดเราทำได้ตามเป้าหมายก็จะได้คะแนนตามนั้น แต่ถ้าเกิดกลับกันถ้าเกิดเราทำไม่ได้ก็จะเสียคะแนนตามนั้นเช่นกันการ์ดอีกแบบก็คือการ์ดรถไฟซึ่งอันนี้จะเป็นรถไฟแบบธรรมดาธรรมดา มีทั้งหมด แปดสี เขียวขาวเหลืองส้มชมพูดำฟ้าแดง แล้วก็จะมีรถไฟสีรุ้งที่สามารถแทนรถไฟอะไรก็ได้ แล้วก็สำคัญสุดก็คือกระดานซึ่งตอนนี้ เนื่องจากเป็นเกมนี้ป๊อปไประยะหนึ่งก็เล่นกันจนหักแล้ว แต่ก็เนี่ยพอเล่นได้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่อะ ก็ดูครึ่งนึงแล้วกัน ก็อย่างที่เห็นจะมีรูปเมืองมี เส้นทางรถไฟที่ให้เราต่อ มีสีต่างๆอุปกรณ์เกมนี้ก็มีแค่นี้แหละก็อย่างที่บอกเป็นเกมครอบครัวมันเล่นง่ายแล้วก็เป็นเกมที่ออกมานานมากตั้งแต่ปี สองพันสี่ ตอนนี้ก็แปด เก้าแล้วที่ปีนี้สองพันสาม สองพันสิบสามแล้ว การ setup เกมนี้ง่ายมากครับ ก็อย่างแรกเราจะแจกตั๋วรถไฟ ที่เป็นหลังสีฟ้าที่เป็นรูปรถไฟหลายๆสีอย่างที่บอกตอนแรกให้ทุกคนคนละสี่ใบ แล้วก็แจกตั๋ว ticket ก็คือตั๋ว ticket destination ticket ที่จะบอกว่าให้เราเดินทางจากไหนไปไหนคนละสามใบเอาไว้เลือก แล้วก็เราจะมีตั๋วรถไฟกองกลางห้าใบที่เปิดหงายไว้ และตั๋วรถไฟกองที่เหลือคว่ำไว้ แล้วก็แจกรถไฟคนละสี่สิบห้าอัน แค่นี้ก็เริ่มเกมได้ การเริ่มเกมเนี่ยอย่างแรกที่ผู้เล่นทุกคนเอาตั๋วรถไฟเป้าหมาย ทั้งสามใบมาดูแล้วก็เลือกเก็บอย่างน้อยสองใบก็คือเก็บสองใบหรือว่าเก็บทั้งหมดสามใบ อย่างเช่นอันนี้ก็อืมโอเค สมมติว่าอันนี้มันดูทำยากเอาทิ้งแล้วกัน ก็ไปใส่คืนใต้กอง แล้วก็จะมีเป้าหมายแต่ละคนก็เก็บเป้าหมายเป็นความลับไม่ให้คนอื่นเห็น เกมนี้จะผลัดกันเล่นไปเป็นรอบๆคนละรอบโดยหนึ่งรอบเรามีให้เลือกทำสามอย่าง อย่างแรกคือหยิบการ์ดรถไฟเพิ่ม การ์ดรถไฟเนี่ยจะมีให้หยิบจากห้าใบที่หงายอยู่ข้างหน้า หรือใบที่คว่ำอยู่บนกอง ซึ่งเงื่อนไขคือถ้าเกิดเราหยิบสีรุ้งที่มันหงายอยู่เนี่ยเราสามารถหยิบแค่หนึ่งใบใน turn นั้น แต่ถ้าเกิดเราหยิบสีอื่นๆ หรือหยิบจากบนกองเนี่ยเราสามารถหยิบรวมกันได้สองใบ โดยที่หยิบทีละใบ เช่น อันนี้หยิบบนกองมา ปั๊บ ใบแรก ใบที่สองหยิบอันนี้ก็เปิดใบใหม่มาคืน กฎตรงนี้จะมีเพิ่มอีกหน่อยคือถ้าเกิดมีสีรุ้งหงายสามใบเนี่ยให้เอาห้าใบทั้งหมด ลงกองทิ้งแล้วก็เปิดใหม่ห้าใบ เพราะว่าปกติคนเขาจะไม่ค่อยหยิบสีรุ้งกัน แล้วก็พอมีสีรุ้งเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวเลือกน้อยลงเล่นยากขึ้น ก็เป็นกฎเล็กน้อยที่ต้องจำไว้ อย่างที่สองที่เราเลือกทำได้ก็คือ จองที่รถไฟ บนแมปเราจะเห็นเส้นรถไฟเป็นสีต่างๆ เราจะมีแบบมีสีกับแบบไม่มีสี ไม่มีสีคือสีเทาๆอย่างนี้ โดยการจะจองรถไฟได้เนี่ย แล้วก็ เลือกเส้นเส้นหนึ่งแล้วก็ ลงการ์ด โดยที่จำนวนการ์ดต้องเท่ากับจำนวนรถไฟที่ต้องใช้ เช่น สมมติว่าต้องการจองส้มสี่อันอันนี้ ก็ ลงส้มสี่ใบ เอารถไฟของเราไปวาง ปั๊บแล้วก็ได้ที่รถไฟเชื่อมสองตรงนี้แล้ว โดยการจองรถไฟเนี่ยเราสามารถใช้สีรุ้งแทนสีอะไรก็ได้ เช่น อันนี้อาจจะใช้อย่างนี้แทน เป็นสีใบได้เหมือนกัน สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีสีสีเทาๆอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือใช้สีอะไรก็ได้ แต่ว่า ก็ต้องใช้การ์ดที่เป็นสีเดียวกันทั้งหมด เช่น ใช้ส้มสองใบ ใช้ดำสองใบ แดงสองใบก็ว่าไป ใช้คลาไม่ได้ ลงเสร็จแล้วก็จะได้คะแนนตามที่เห็นในตารางนี้ วางเส้นที่มีขนาดความยาวหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งแต้มสองได้สองแต้มไปเรื่อยๆจนถึงหกได้สิบห้าแต้ม หกก็คือจะเป็นเส้นที่ยาวแบบว่าต้องใช้สีเดียวกันทั้งหมดหกใบ อย่างที่สามที่เราเลือกทำได้ก็คือหยิบตั๋วเพิ่ม การหยิบก็คือเอามาสามใบหยิบขึ้นมาเลือกดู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 เก็บขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่งใบ โอ้ดีแฮะโอเคสมมติอันนี้เก็บสองใบใบที่เหลือก็ ที่เล่นมีแค่นี้เลยจริงๆนะเห็นไหมครับในแต่ละรอบเราก็ท้าทำหนึ่งอย่างวนไปเรื่อยๆจน จบเกมจบเกมเนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือเกมจบเมื่อผู้เล่นคนใดก็ตามใช้รถไฟจนเหลือไม่เกินสองอันก็คือเหลือสอง หนึ่งหรือศูนย์ จากนั้นผู้เล่นทุกคนจะได้เล่นเพิ่มอีกคนละหนึ่งรอบรวมทั้งผู้เล่นที่เหลือรถไฟไม่เกินสอง อย่างเช่นสมมติว่า ผมลงอันนี้สี่แล้วผมเหลือแค่สองอันคนหนึ่งก็ได้เล่นคนละรอบแล้วก็กลับมาผมได้เล่นคนสุดท้าย ก็คือจะลงรถไฟเพิ่มก็ได้แค่สองอันเท่านี้แหละ พอจบแล้วก็นับคะแนน คะแนนก็จะนับจากตั๋วรถไฟที่เราทำสำเร็จ ก็ได้แต้มตามเลขนี้ โดยที่สำเร็จเนี่ยหมายความว่าเราสามารถเดินจากหนึ่งเมืองไปอีกหนึ่งเมืองตามที่เขียนอยู่ในตั๋วได้โดยใช้รถไฟของเราไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรง จะอ้อมวงกลมเป็นวนลูปหรือว่าจะเป็นรูปดาวแตกแขนงอะไรสวยงามก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จเราก็จะติดลบตามเลขนี้เหมือนกันซึ่งเป็น penalty ที่โหดอยู่ หลังจากที่รวมคะแนนจากตั๋วพวกนี้แล้วบวกลบเสร็จแล้วก็จะมีคะแนนพิเศษอันนึง ซึ่งเรียกว่า longest path สิบคะแนนซึ่งอันนี้จะให้สำหรับผู้เล่นที่สามารถสร้างทางรถไฟที่ยาวที่สุดคำว่ายาวเนี่ยหมายถึงเดินจากจุดหนึ่งไป อีกจุดหนึ่งตรงไปเรื่อยๆโดยนับจำนวนขบวน แล้วก็ถ้าเกิดทำวงเป็นวงกลมแล้วก็สามารถเดินวนไปวนมาได้โดยที่ทำมันก็ได้ให้มันไม่ซ้ำทางเดินแล้วก็สามารถเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้ ซึ่งถ้าเกิดมีผู้เล่นหลายคนที่ได้เส้นทางยาวสุดเหมือนกันก็จะได้สิบคะแนนทุกคน จากนั้นก็จะนับคะแนน บวกตั๋วรถไฟคะแนน longest path แล้วก็คะแนนจากการวางรถไฟ ที่วางในแต่ละครั้ง แล้วก็จบนับแต้มแค่นี้แหละครับจบเกมผู้ชนะก็ มีกฎยิบย่อยอีกสองอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือหนึ่งอย่างแรกการ์ดบนมือเนี่ยไม่มีไม่จำกัดสามารถจั่วจั่วไปเรื่อยๆจั่วจนหมดกองให้ครบสี่สิบห้าใบแล้วค่อยเริ่มเล่นก็ได้ แต่ว่าในตอนนั้นก็อาจจะโดนคนอื่นแย่งเส้นทางไปหมดแล้ว อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดการ์ด หมดกอง ก็ให้สับใหม่ ก็ไม่ใช่กฎนะ แต่ว่าคือการ์ดมันก็จะมามาเรื่อยๆ ก็ด้วยความเกมที่มันสอนง่ายและก็เล่นง่ายก็เลยได้รางวัลเกมแห่งปีเป็นเกมสำหรับครอบครัวไปเกมหนึ่ง แล้วก็เป็นเกมที่ เล่นง่ายมันก็เลยสามารถทำ extension ทำภาคเสริมมาได้เยอะมากมาย เช่นหลักๆอย่างแรกก็จะมีพวกแมปแผนที่ของประเทศต่างๆ มีเอเชีย ยุโรป สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ อินเดีย โอ้ยเยอะแยะมหาศาล แล้วก็แต่ละภาคก็จะมีกฎเสริม แปลกๆนิดนึง เช่นมีสามารถมีการขุดอุโมงค์ มีเรือเฟอร์รี่ สำหรับภาคเสริมที่ไม่ใช่แผนที่เนี่ยก็จะมีภาคอเมริกาก็จะมีตั๋วแบบพิเศษ จะมีอย่างที่เห็นตอนแรก Alien and Danger จะเป็นตัวไดโนเสาร์กับ ยู เอฟ โอ เอาไว้แกล้งคนอื่นก็คือวางเมืองนั้นแล้วจะสามารถเข้าออกไม่ได้ แล้วก็ตอนจบเกมแต้มเมืองนั้นก็จะหารสอง แต่ว่าจะย้ายพวกนี้ก็ต้องใช้การ์ดสีรุ้งซึ่งเป็นทรัพยากรที่หายาก ออกมาเป็นการ์ดเกมเหมือนกัน Ticket to Ride การ์ดเกม ซึ่งการ์ดเกมเนี่ยใช้ระบบอีกแบบหนึ่งเลย จะออกแนวเกมความจำมากกว่า แล้วก็เกม Ticket to Ride ก็จะมีให้เล่นบน พี ซี เหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบ iOS ยุ้ยกับหัว ซึ่งก็ โลภเหมือนกันแหละ แต่ว่า อันนี้จะมี เอ ไอ ให้เล่นด้วยสำหรับคนที่เหงาๆ ก็เป็นเกม gateway game เล่นง่ายๆเกมหนึ่งแนะนำสำหรับเล่นกับเพื่อนๆ กับครอบครัว เป็นเกมที่เล่นแล้วมันผ่อนคลายดี เพราะว่ามันมีมีเรื่องของดวงเยอะพอประมาณ แต่ว่ามันเกมฆ่าเวลาให้ดีเอาไว้เล่นแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากจั่วๆว่างๆจั่วๆว่างๆ ก็จบไปอีกหนึ่ง review เกมครับ Ticket to Ride แล้วมาหัวเราะพีหนึ่งสองห้าใหม่วันพฤหัสกับจ็อบ ครับ